สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ วันนี้ไม่ได้มาอยู่ในเกมอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าจะมาบอกสำหรับคืนนี้ นี่มันก็เวลาหนึ่งทุ่มแล้วเนี่ยเพิ่งมาอัดคลิปชิบหาย <laughs> วันนี้สามทุ่มนะครับฮะ
เฮ้ยอันนี้ อัดจริงปะเนี่ย
อัดจริงดิ อันนี้สาม
อ่ะรอ
<laughs> สามทุ่มวันนี้มีการไลฟ์เกม Bang Dream นะครับหนึ่งสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ก็ใครที่อยากจะมาฟังเพลง หรือว่าอยากจะโดนลิขสิทธิ์ไปกับผมก็มาฟังด้วยกันได้นะจ๊ะ <laughs> อยากฟังเพลงอะไรมีหมดทุกกระบวนเพลง นะจ๊ะ อยากฟังเพลงอะไรสามารถเลือกและคอมเมนต์กันมาได้เลย วันนี้นะครับ วันเสาร์วันเสาร์ที่เท่าไหร่วะมิโด <laughs> ชิบหายแล้ว
เสาร์ที่ยี่สิบหกมิถุนายน
วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก คือวันนี้นะจ๊ะ เราจะมาไลฟ์กัน ใครที่ว่างๆก็มานั่งดูกันได้นะจ๊ะ เอาละครับ เจอกันคืนนี้ครับสามทุ่มนะจ๊ะสามทุ่มเป็นต้นไป เจอกันครับผม มา เรียบร้อย